อาถรรพ์มันตามจากห้องซ้อมมาเลยหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ยแล้วชัยวัฒ
เฮ้ย
น์กับเฮอร์เลอร์ฮอสตรงนี้แล้วซันสแนปน็อกไป2คน แล้วตรงนี้สเปรย์ไปโฟกี้หยิบแกรเนตตรงนี้ขึ้นชั้น2แล้วรถมันขับมาเฮ้ยเพื่อนโอ้เป็นชัยวัฒน์อีกคนหนึ่งครับ แล้วเรียบร้อยเห็นยา
อุ้ย ครับผมน็อกทางด้านของเฮอร์เมไปได้ธนดลไปเก็บทางด้านของอีบัวนะ
แล้วตรงนี้ XL เปิดตำแหน่งมาแล้วยิงน็อกไปก่อนหนึ่งเป็นเบราแล้วโดนสวนกลับมาเหมือนกันแล้วน็อกไป2ครับ
เฮ้ย
XL ปาตินฮะ โอ้โห
ของ SK ก็ได้ธนดลไปเหมือนกันครับผมและไดโวเหลือคนสุดท้ายและไดโวครับผมปิดงานทางด้านของไดมัตตี้นะออมอีลิสปอร์ตลงไปเป็นอันดับที่4ครับ3
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าตรงนี้ส่องไปที่เห็นไม่มีใครแล้วส่องมาทางขวาเจอแล้วหนึ่งขอไปติดไป2นัด3นัดแล้วเรียบร้อย ดาแมนปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดบอก bye bye โอ้ฮะคุณผู้ชม
แล้วเขาเห็นครับผมเคาะฟรีๆจังหวะนี้
อุ้ย เรียบร้อย ไปนอนให้เขายิงกันดิแล้วเรียบร้อยเลยถ้าไม่ระวังวีเทค แล้วถึงแล้วอุ้ยเห็นโอ้โหแล้วไอรอนไซด์ถามจริงๆเถอะแล้วล่วงครับคุณผู้ชมร้านของแอดเวนเจอร์รีสปอร์ตจบอันดับ8ไปตรงนี้ลงรถมาออมเห็นไม่ได้ระวังดีมาซี่โดนเลเลเซอร์น็อกแล้วเก็บไปเลยครับธนดลวิ่งมาตรงนี้แล้วซับ
ตัดภาพมาที่ซันนี่ครับผมพันยาครับ ธนดลฉีกมาเรียบร้อยแล้วสเปรย์ไปยังไงกดนั่งไปก่อน
เห็น เลือดเหลือครึ่งเดียวแฮปปี้เลือกเข้ามาในบ้านตรงนี้ธนดลออกซ้าย
แอปปิด
ปฐมพงศ์ออกขวายังไงแฮปปี้โอ้โหแซดบอย double knock แล้วแซดบอย แล้วไม่ไหว
หรือเปล่า จะเอตรงนี้กดคอไปอาเซียซีน็อกเต้เจเกอร์ไปได้แล้ว3คิว
อุ้ย อันนี้ LYP ขอไปเน้นเข้าหูนะครับแบบนี้มาแล้วครับ
โอ้โหในเซ็นทรัลฟ็อกเหลือ2คนแล้วไฟข้างบนมาจังหวะนี้แล้วเขาเห็นตำแหน่งแล้วเขาโอ้โหพลาด
โอ้โห เอาละครับปั่นปวดแล้วบิ๊กชีสเก็บนี่ลูกนี้มันมาดักข้างๆแล้วดีมาตี้ได้ด้านของแซมมาร์ค 4H ไปด้านนั้นหนีวิ่งมาแล้วน็อกไปได้1ครับตอนนี้ คนสุดท้าย
เหลือคนสุดท้าย ยังไง
อีบัวแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ๋อแล้วฟรีดี้โดนน็อกไปครับแล้วไปของฟรีดี้ได้อีไปแล้วตรงนี้สเปรย์ไปกู๊ดไนท์โบรบอกว่ากู๊ดไนท์นะโรสลอย